สวัสดีครับ ผมจำเริญสละชีพนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนะครับ อีกเร็วๆนี้นะไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยนะ ก็จะถึงวันปีใหม่ไทยแล้วนะครับ ผมในนามของตัวแทนนะก็ขออำนวยอวยพรให้กับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี นะ ปีเสือที่ผ่านมาเนี่ยกำลังจะผ่านไป และปีกระต่ายกำลังจะเข้ามาเนี่ย ปีเสือเนี่ยทำความ บอบช้ำให้กับประเทศไทยมากมายมหาศาล ทุกๆเรื่องนะเขาเรียกว่าเสือเนี่ยกัดคนไทยจนบอบช้ำเลย แต่ปี 66 เนี่ยเป็นปีกระต่ายก็คือปีเถาะ ซึ่งเป็นปีที่สัตว์อ่อนโยนสวยงาม ผมคิดว่า ปีเถาะซึ่งเป็นปีกระต่ายเนี่ย จะทำความสุขสมหวังความเจริญให้กับคนไทย เพราะฉะนั้น ในปีเถาะซึ่งเป็นปีกระต่าย ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดลพบุรี ดวงวิญญาณ สมเด็จพระนารายณ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทย จงช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี ประชาชนทั่วประเทศ จงมีแต่ความสุข ความเจริญ สมหวังในสิ่งที่ต้องการ แล้วก็ปลอดโรคปลอดภัย แล้วก็สิ่งที่สำคัญสำหรับคนไทย ตอนนี้ก็คือองค์พา ซึ่งทรงพระประชวรอยู่ ผมก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลาย เทวดาฟ้าดิน ขอให้ท่านให้พรกับคนไทย และขอของขวัญให้กับคนไทย ก็คือขอให้ พระประชวรขององค์พา จงหาย และกลับมาเป็นที่รัก ใคร่ของพี่น้องประชาชนไปตราบนานเท่านานนะครับ ขอบคุณมากครับ
ดีครับ พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีกับผม นายสมชัยอินทุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ กับผม ขออวยพร ให้พี่น้องประชาชน พ่อค้า ข้าราชการและลูกจ้าง ทุกท่านทุกครอบครัว จงมีความสุข มีความเจริญ คิดอะไรให้สมความปรารถนา และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดลพบุรี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เจ้าพ่อวการหลวงปู่แสง จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ทุกท่านจงมีความสุขตลอดปี 2566 ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2566 นี้ ขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดปีและตลอดไปครับ
สวัสดีปีใหม่ 2566 ครับ ผมนายสันทนะบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขออำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี จงมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยตลอดปี 2566 และตลอดไปครับ ขอกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีและพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองลพบุรีทุกท่านครับกับผมสุรโชติโชคชัยประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรีนะครับเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2566 ที่เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่งกับผมขออำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองลพบุรีทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวเทศบาลเมืองลพบุรีที่เคารพรักทุกท่านกับผมนายนิทัศน์ต้นจันทร์ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี เรื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ 2566 ที่จะมาถึงกับผมขออวยพรให้พี่น้องประชาชนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับมีความสุขตลอดปีและตลอดไป ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอำนวยอวยพรให้ท่านประสบกับความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมเกียรติเล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีประชุมคณะผู้บริหารเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์เพื่อติดตามผลการดำเนินโครงการต่างๆเพื่อพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อนำปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาปรับปรุงพัฒนาและแก้ไขเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีครับ เมื่อเช้าวันที่ 26 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมาที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรีนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ประชุมคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการซึ่งประกอบด้วยนายสมชัยอินปุระรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายอนุสรณ์อัศวสงครามรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายสันทนะบัวชาติรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายนิทัศน์ต้นจันทร์ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมด้วยคณะผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี โดยการประชุมได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์เพื่อติดตามผลการดำเนินโครงการต่างๆที่ดำเนินการอยู่และโครงการต่างๆที่ได้วางแผนไว้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ติดตามโครงการต่างๆที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการอยู่และในระหว่างการดำเนินงานซึ่งได้ให้สำนักงานช่างเทศบาลเมืองลพบุรีได้ควบคุมการดำเนินการอย่างใกล้ชิด เพื่อให้การก่อสร้างตรงตามแบบที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำหนด พร้อมกันนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ให้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้ากองช่างเทศบาลเมืองลพบุรีได้ตรวจสอบระบบไฟฟ้าสาธารณะไฟฟ้าส่องสว่างทั้งในชุมชนและไฟฟ้าส่องถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีให้สามารถใช้งานได้เป็นปกติ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืนและเพื่อเป็นการป้องกันเหตุร้ายต่างๆสำนักปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานว่านายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เดินทางเข้ารับรางวัลผู้นำท้องถิ่นดีเด่นประจำปี 2565 สาขาส่งเสริมการศึกษาหลังจากที่คณะกรรมการรางวัลสุดยอดผู้นำท้องถิ่นประจำปี 2565 ได้พิจารณาคุณสมบัติและผลงานในการให้บริการสาธารณะของเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และคณะกรรมการได้พิจารณาเป็นที่เรียบร้อย ได้มีความเห็นพ้องกันว่านายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นบุคคลที่สามารถบริหารจัดการองค์กรให้ประสบผลสำเร็จ มีผลการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีผลงานเชิงประจักษ์เป็นประโยชน์ต่อประชาชน สังคมและประเทศชาติ อีกทั้งยังเป็นที่ยอมรับของทุกภาคส่วน คณะกรรมการจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ให้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้รับประกาศเกียรติคุณ รางวัลผู้นำท้องถิ่นดีเด่นประจำปี 2565 สาขาส่งเสริมการศึกษา สำหรับรางวัลไทยเป็นรางวัลเกียรติยศบนเส้นทางชีวิต เป็นสัญลักษณ์ของการรับรองการทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ พิจารณามอบรางวัลให้แก่องค์กรที่มีความเป็นเลิศ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้บริหาร ข้าราชการประจำ บุคลากรทุกภาคส่วนในการทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดินต่อไป กองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานการเตรียมจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยจะมีกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต โดยในวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยจะเริ่มในเวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป วันที่ 1 มกราคม 2566 บริเวณเทวสถานปรางแขก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี จะเริ่มในเวลา 6 นาฬิกา โดยทั้ง2วันผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ มีข้าวสารและปฏิทินไว้มอบเป็นของขวัญ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกด้วยครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ข่าวต่อไปนำมาฝากกันในวันนี้ครับ คณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ประกอบพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววันครับ เมื่อเช้าวันที่ 26 ธันวาคม 2565 ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา พร้อมใจกันประกอบพิธี ลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ในการนี้นางมรกตจันทารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา จากนั้นผู้ร่วมพิธีร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดาตามลำดับ โดยนางมรกตจันทารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า ตามที่ประชาชนคนไทยทุกคนได้รับทราบแถลงการสำนักพระราชวังเรื่อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ทรงพระประชวร ลงวันที่ 15 ธันวาคม 2565 ซึ่งประชาชนในทั่วทุกภูมิภาคต่างมีความห่วงใยและปรารถนาในการร่วมกันถวายพระพรให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววัน ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และแสดงความห่วงใยในพระอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ทุกคนต่างหวังให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววัน ทางคณะผู้บริหารโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงร่วมใจกันประกอบพิธีลงนามถวายพระพรขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ร่วมกันประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา มาแล้วก่อนหน้านี้ และจะมีการตั้งโต๊ะลงนามถวายพระพร ไว้ที่โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อให้นักเรียนผู้ปกครองได้ร่วมลงนามถวายพระพรต่อไป ท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปนำมาฝากกันในวันนี้ครับเกิดเหตุเพลิงไหม้กุฏิพระเรือนไม้หลังเก่ากลางสวนสมุนไพรวัดวอดทั้งหลังขณะหลวงตาเจ้าของกุฏิออกไปทำความสะอาดลานวัด ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรสำหรับค่าเสียหายเบื้องต้นกว่า 150,000 บาทครับ เหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 27 ธันวาคม 2565 เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีรับแจ้งเหตุไฟไหม้กุฏิพระภายในวัดชีปะสิตารามตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลพบุรีจึงได้รายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีจึงได้สั่งการให้นำรถดับเพลิงพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี รีบไปดับเพลิงที่เกิดเหตุในทันทีพร้อมขอสนับสนุนเจ้าหน้าที่และรถดับเพลิงจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้างเคียงจากเทศบาลตำบลถนนใหญ่เทศบาลตำบลท่าศาลาเทศบาลตำบลทะเลชุบศรเทศบาลเมืองเขาสามยอดและหน่วยทหารจากมณฑลทหารบกที่ 13 จำนวน 6 คัน โดยจุดเกิดเหตุพบว่าเป็นกุฏิพระ ลักษณะเป็นเรือนไม้เก่าชั้นเดียวยกพื้นตั้งอยู่ภายในสวนสมุนไพรด้านหลังวัดชีป่าสิตาราม ไฟกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงทั้งหลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งฉีดน้ำสกัดไม่ให้ไฟลุกลามไปติดกุฏิข้างเคียง และต้นสมุนไพรจำนวนมากใช้เวลาประมาณ 30 นาทีสามารถควบคุมเพลิงอยู่ในวงจำกัดได้ ส่วนกุฏิพระดังกล่าวมีพระครูใบดีกาเฟื่อง ปัญญาพโรอายุ 80 ปีพักจำวัดอยู่ขณะเกิดเหตุได้ออกจากกุฏิไปทำความสะอาดลานวัดตั้งแต่ช่วงเย็นจนกระทั่งมาเกิดไฟไหม้ดังกล่าวยังไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไร ด้านนายอธิวัฒน์เม่นทองอายุ 30 ปีซึ่งพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ของวัดเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ได้เล่าว่า ขณะนั่งจับกลุ่มเตรียมของเพื่อทำโรงทานภายในวัดได้ยินเสียงระเบิดคล้ายไฟฟ้าช็อตประมาณ 2-3 ครั้งแล้วได้กลิ่นเพลิงไหม้ จึงลุกเดินขึ้นมาดูก็พบเพลิงกำลังลุกไหม้กุฏิอย่างรุนแรงและกำลังลุกลามไปอีกกุฏิอีกหลังจึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อขอรถดับเพลิงในทันทีหลังจาก รถน้ำดับเพลิงมาถึงที่เกิดเหตุ ไฟได้ลุกไหม้กุฏิต้นเพลิงวอดไปทั้งหลังได้รับความเสียหายทั้งหมดและกุฏิข้างเคียงได้รับความเสียหายบางส่วน ในเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ประเมินมูลค่าความเสียหายประมาณ 150,000 บาทเบื้องต้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตทางพนักงานสอบสวนได้กันพื้นที่เพื่อรอให้ทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้อย่างละเอียดอีกครั้งครับ
เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญร่วมบุญใหญ่ เสริมมงคล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันที่ 31 ธันวาคม 2565 เวลา 6:30 น.พร้อมกันที่วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เวลา 7 นาฬิกา รับพรจากพระเทพเสนาบดี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี และร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อความเป็นสิริมงคล และความเจริญรุ่งเรือง วันที่ 1 มกราคม 2566 เวลา 6:30 น.พร้อมกันที่เทวสถานปรางแขก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เสริมดวง รับปีใหม่ พร้อมรับพรปีใหม่จากนายอัมพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี และรับข้าวสารปฏิทินปีใหม่ จากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี อย่าลืมมาร่วมบุญใหญ่ เสริมมงคล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กับเทศบาลเมืองลพบุรี
เจ้านายที่เห็นใจลูกจ้างให้ผลบุญนำทางนั่งรับแต่เงินแท็กซี่ที่มิเตอร์ไม่เกิน
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกลเลิศกรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ